สวัสดีครับ Run Around Reaction นะครับ กลับมาอีกแล้วพร้อมกับอ่าคอนเทนต์นิ่งเฮียเหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้เป็น React Series แล้วเราจะมา React เอ็ม วี
ซึ่งจริงๆเพลงเนี้ยเราเคยฟังกันแล้วทุกคนแต่ว่า
โอ้โห จนแทบจะร้องได้ติดหู
ใช่
ได้แล้วเลย
แต่ว่าเรายังไม่เคยดู เอ็ม วี เลย เราก็เลยจะมา React เอ็ม วี กันว่าเป็นยังไง มันจะแบบมีซีนไหนบ้างในซีรีส์หรือว่ามีซีนไหนที่ถ่ายเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็รอดูไปพร้อมกัน
ใช่ครับเราก็ไปดูกันเลยครับไม่เสียเวลา
ใช่ อืม
อุ้ยแฟนสวยเชียว
โอ้โห
โอ้โห
คนเราจะไม่ต้องมีขวดโหลอยู่ข้างหลังเยอะขนาดนั้น สะสมของเก่าอะเนาะ
ว้า
น่ารั
ย
ก
อุ้ย
เอ็นดู
ดี มีสองบุคลิกดีมากเลิศ
โอ้ยโอ้ยน่ารักอะถ้าเดินก็น่ารักเลย
ยิ้มไปกับเธอ
อุ้ย
เออเอ็นดู
มันดูนิดไปหมด
รู้ไหมทำไมเต้นได้ดูแฟนแคมมาที่งานงานงานแบบอีเวนต์
ลองได้แล้วเชื่อทุกคนลองได้จริง
เฮ้ย
โอ้ยคนน่ารักน่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารัก เอซีนั่งอยู่ข้างหลังดูดิ
น่ารักอุ้ยแหวนแหวน
โอ้ ย
ใส่แหวนด้วย เชื่อทุกคนดูซีรีส์ต้องร้องได้ไหม
โอ้ยปวดแก้วเหรอ
เออ
โอ้ยข้างรักเวอร์ ว้าย
โอ้ยน่ารัก
สีเหลืองเลย
เออ
โอ้ยน่ารักมาก
โอ้แต่คนนี้ไม่สนใจผู้หญิงไม่สนใจ
เฮ้ย
อันนี้คือสนมากอะลุงเนี่ย
โอ้ทนไหวได้ไงอ่ะ
เออเออ ว้าวเออเอาเว้ย
โอ้ย อ่ะฉันรู้แล้ว
อะไรอะ
สมรสเท่าเทียมกับไดโนเสาร์
ว้าว
โอ้ไอ้คนน่ารั
โอ้ยน่ารัก
อุ้ย อุ้ยน่ารักมาก อุ้ย อุ้ยสดใสสุด
แล้วแบบปกติ character เขานิ่งๆอ่ะแล้วพอให้เขามาเต้นแบบเนี้ยแล้วแบบ
อุ้ยน่ารักมาก
ไม่ได้เลยน่ารักมาก
อุ้ยน่ารักอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นแต่เฮซีเต้นแล้วดูเขินนะ เขาดูเขินนะเต้นไปเขินไป
เออ แต่น่ารักจริง
สีน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยสีน่ารักจังเลย
โอ้ย
ว้า ว คนเดียว โอ้โห
น่ารักเนาะ คู่นี้คือกิ่งทองใบหยก
โอ้ยดูสิโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก
อุ้ยน้องน้องเดียวน่ารักมาก
น่ารักมากพระอาทิตย์ดวงที่สอง โอ้โห
โอ้ไอ้คนน่ารักทำให้ฉันเหมือนคนที่ข้างรักไปหามาจากไหน
เฮียซีดูเต้นไปเขินไป
แต่ character เขาก็ก็เขินได้นะ
โอ๊ย เฮียเต้นผิด
น่ารัก
เธอน่ะทำให้คิดถึงแต่เธอ
สีโคตรน่ารักอ่ะ
เป็นใครนะแค่เป็นตัวเธอพอนะ นะเธอ
เฮียอี้เฮียอี้ลืมท่า
น่ารักมากโอ้มีเอาฟุตมาใช้ด้วย
ใช่แค่ตอนท้ายอย่างเดียวนะนอกนั้นถ่ายมาหมดเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
อุ้ย
ว้าว
น่ารักจัง
โอ้ยเมื่อยแก้มมาก
เออ
ขอร้อง สุดยอด
เจอ
กดก่อน
เจอแน่เพลงนี้เจอแน่ เจอเจอแน่
จริง น่ารักเนาะ
พรุ่งนี้ได้ปะ
เริ่มเลยลงเลย
ดนตรีเสร็จแล้วเหรอ
ทำยังทำปฏิยัง
กำลังค่ะ
กำลังกำลังทำก็คือเดี๋ยววันนี้แหละกลับไปทำ
เดี๋ยววันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับไปทำเลย
ใช่
เดี๋ยวเจอเลยอุ้ยน่ารักมากท่าเต้นน่ารักมาก
เนาะน่ารักมาก
แบบนี้ น่ารักตรงนี้
ไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นแหละ คือตอนแรกว่าฟังในซีรีส์ว่าน่ารักแล้วพอมาเจอ เอ็ม วี แล้ว เอ็ม วี น่ารักกว่าเยอะเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันยังเพราะว่ามันซีนที่แบบ
ปวดแก้ม
ใช
ว่าไอ้นี่ไงน่ารักหมดเลยไงแต่ในซีรีส์เราต้องดูให้ที่เขาค่อยๆเล่าเรื่องไป
่
อะไรแบบนั้นนั่นแหละ
โอ
เจอเจอ้
ย
ปวดแก้ม
จริงปวดแก้มมาก
ปวดมากยิ้มตั้งแต่เริ่มดนตรีมายันจบเลยยิ้มไม่หุบเลย
น่ารักเนาะ
คือมันแต่ละคู่เขามี character เนาะพี่แบบเวลาที่
เขิน
ใช่
เขาเข้าคู่กันอะ
ใช่แล้วแบบมันไม่ซ้ำกันด้วยไง
อืม
ใช่โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยตากแห้ง
นั่นแหละครับก็ฝากด้วยฝากทุกคนติดตามผลงานของน้องๆด้วยนะครับผมทุกๆคนเลยโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่
นั่นแหละ
ก็ฝากติดตามซีรีส์เนาะ
อืมก็
ไปดูได้
ดูได้ทางช่อง Workpoint วัน
ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังได้ใน YouTube ครับผมของมันดี
เออ
ห้าทุ่มครึ่ง
ใช่
ใช่แล้ว
คอนเทนต์อื่นๆของเด็กๆก็อยู่ในช่องใน channel นั้นหมดเลยตามไปดูได้ครับผม
ก่อนที่จะไป ให้น้องขนมฝากดีกว่า ขายของทำอะไรได้บ้างหรือแบบเออ ติดตามอะไรยังไงอย่างงี้
อ๋อโอเค
ทำอะไรอยู่
เออ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะถ้าใครอยากจะจ้างเขียนบทนะคะ เขียนเพลง หรือว่าอยากจะอัดเพลงอย่างนี้นะคะ
ทำดนตรีอะไร
ใช่ทำดนตรีได้หมดเลยที่เกี่ยวกับดนตรีนะคะ
ได้หมด
ก็ฝากติดตามด้วยแต่เพลงนี้เจอแน่เดี๋ยวจะ cover
เออ
ทำดนตรีเองด้วยใช่ไหม
ใช่ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดตามได้ที่ช่อง YouTube เทพขนมค่ะ
เออ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้จ้า
ฝากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วก็ TikTok ก็ไปตามดูได้ช่วงนี้เขาเป็นดาว TikTok อยู่
ใช่ TikTok ไอ จี ตามได้หมดเลยคุณขนม
อ่ะ TikTok ชื่ออะไร TikTok ชื่ออะไร
คุณ
เทพขนม
อ๋อเทพขนมเหรอ ไม่ใช่คุณขนมเหรอ
คุณขนมเทพขนมคือไม่ว่าทุกคนจะ
คือ ไอ จี
search ที่ไหนเจอหมด
ก็ขึ้น
ใช่เจอหมดเลย
โอเค นั่นแหละครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Run Around ด้วยนะครับ
ครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ
ครับผมไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันครับ
บ๊ายบาย